สวัสดีครับน้อนๆทดสอบและแนะนำการใช้งานนะครับ Sniper วี สาม นะครับ จัดส่งคุณปิยะจังหวัดระยองนะครับ สั่งมาหนึ่งชุดนะครับ ก็พี่ปูจะแถมลูกกระสุนให้ ยี่สิบ นัดนะครับ ยางตัวนี้พี่ปูเอาไว้ test นะครับไว้สอนเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ เป็นยางใหม่ไปให้นะครับ อ่าตัวนี้ก็วิธีการยิงนะครับ ถ้าด้านหน้าเลยด้านไหนก็ได้นะครับ แต่ใจให้จำง่ายๆเอาตรงที่มีหัวน็อตนะครับ ไว้ด้านหน้านะครับ ยางพาดด้านข้างนะครับ เวลายิงจะพาดด้านบนนะครับ รางกระสุนจะเป็นแบบล็อกล็อกลูกกระสุนนะครับ มันจะทำให้หัวหัวหัวยางตรงนี้เท่ากันนะครับ เพื่อความเที่ยงตรง หาเมื่อใส่กระสุนแล้วนะครับ จับนะครับ นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเปลี่ยนมือได้นะครับ ตัวนี้นะครับอ่ามันอยู่แกนกลางนะครับ ดึงมาที่แก้มนะครับ ให้ง่ามตั้งฉากกับพื้นนะครับ เก้าสิบ องศานะครับ นะครับ เมื่อดึงมาที่แก้มนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูมุมมองผู้ยิงกันนะครับ ว่าดึงมาที่แก้มแล้วเราต้องเล็งยังไงนะครับ โอเคครับ เมื่อเราดึงยาง มาข้างแก้มแล้วนะครับ ถ้าจับมือขวานะครับ จะใช้ตาซ้ายเล็งนะครับ ถ้าจับมือซ้ายใช้ตาขวาเล็งนะครับ ให้เห็นยางเส้นบนทับเส้นล่างแบบนี้นะครับ อย่าให้เห็นยางเส้นล่างแลบออกมานะครับ แบบนี้ก็ไม่ได้ แบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ ต้องให้เห็นยางเส้นบนแบบนี้นะครับ ส่วนเป้าที่เราจะยิงนะครับ ให้อยู่กึ่งกลางยางนะครับ โดยเป็นศูนย์นั่งแท่นประมาณนี้นะครับ ดูกลุ่มกระสุนนะครับ ยิง หนึ่งถึงสอง นัดนะครับ ถ้าไปทางซ้ายขวาสูงต่ำนะครับ ให้เราขยับมือที่ถือง่ามนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการยิงการทดสอบกันต่อครับครับ เมื่อมุมมองตามคลิปสอนไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมายิงด้วยเป้านะครับ ขนาด สามเซนติเมตรสีส้มนะครับ ระยะ ห้า เมตรนะครับ เดี๋ยวพี่ปูทดสอบด้วยลูกเหล็กขนาด แปด มิลนะครับ โอเค ไปเลยนะครับ โดนนะครับ มือนิ่งๆ ใจนิ่งๆนะครับ เทคนิคของพี่ปูลองเอาไปใช้ได้นะครับ ลองกั้นหายใจนะครับ มันจะช่วยให้มือนิ่งนะครับ อีกสักลูกนะครับ โอเคนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ บูมแมลงฝีมือคนไทยและหนังสติ๊กทำมือนะครับ ปุ๊บูมเมอแรงขอบคุณมากครับ